นิทานอีศบเรื่องกบกับหนูการนครั้งหนึ่งนานมาแล้วกลางป่าที่มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่กันอย่างสงบสุขมีหนูพเนจรตัวหนึ่งกําลังเดินหาอาหารด้วยความโหยหิวมันเดินไปเรื่อยๆจนเจอลำธารขนาดใหญ่โอ้ยทั้งเหนื่อยทั้งหิวทำไมแถวนี้ไม่มีอะไรให้ข่ากินบ้างเลย เห็นทีจะต้องข้ามไปป่าฝั่งนู้นเสียแล้วว่าแต่ข้าจะข้ามลำธารน,นี้ไปได้อย่างไรในเมื่อข้าว่ายน้ำไม่เป็นเจ้าหนูนั่งพักและกล่าวตัดเพาอกับตัวเองในขณะที่หนูกำลังคิดแผนเพื่อจะข้ามไปหาอาหารที่ป่าฝั่งตรงข้ามอยู่นั้นสายตาของมันเหลือไปเห็นกบตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ข้างๆลำธารมันจึงวางแผนคิดกลลอุบายหลอกเจ้ากบ ให้พาไปส่งที่ป่าฝั่งตรงข้ามสวัสดีเจ้าอยู่ในลำธารแห่งนี้มานานแล้วหรือเจ้าหนูกล่าวทักทายกบด้วยความเป็นมิตรใช่ข้าอยู่ในลำธารแห่งนี้มาตั้งแต่เกิดเลยละ่ะแล้วท่านมาจากที่ไหนทำไมข้าไม่คุ้นหน้าท่านเลยกบขามด้วยความสงสัย อ๋อข้าเป็นนักเดินทางตอนนี้กำลังจะข้ามฝั่งไปหาสมบัติอันล้ำค่าที่ป่าฝั่งตรงข้ามเจ้าหนูเริ่มใช้กลลอุบายเพื่อหลอกให้กบไปส่งอีกฝั่งของลำธารฮจริงเหรอท่านที่ป่าฝั่งตรงข้ามมีสมบัติจริงๆเหรอเจ้ากบถามด้วยความตื่นเต้นจริงสิข้าออกเดินทางตามล่าหาสมบัติมาแล้วนับไม่ถ้วนข้าจะโกหกถ้าเจ้าทำไมถ้าอย่างนั้น ข้าขอเดินทางไปกับท่านได้ไหมข้าอยากเห็นเพชรพลอยเป็นบุญตาสักครั้งในชีวิตกบขอร้อมหนูจอมเต้าเล่ได้สิแต่มีข้อแม้เจ้าต้องพาข้าว่ายน้ำข้ามลำธารน,นี้ไปให้ได้ข้าถึงจะนำทางเจ้าไปยังขุมสมบัติเจ้าหนูกล่าวต่อรอง ข้าก็ตัวพอๆพกับท่านแล้วข้าจะพาท่านว่ายน้ําข้ามฝั่งไปได้อย่างไรลําพังตัวข้าเองก็ยังจะเอาตัวไม่รอดเจ้ากบกล่าวตัดเพาะงั้นเจ้าก็เอาเชือกมาผูกเท้าเจ้าให้ติดกับเท้าข้าสิเจ้าจะได้ไม่เหนื่อยเจ้าหนูออกความคิดเห็นโอเคลองดูแต่ถ้าท่านเป็นอะไรขึ้นมาข้าไม่รับผิดชอบนะเจ้ากบพูดดัก หลังจากที่ตกลงกันเสร็จเรียบร้อยทั้งคู่ก็ใช้เชือกผูกติดที่เท้าของตัวเองแล้วเจ้ากบจึงเริ่มว่ายน้ำไปเรื่อยๆจนมาถึงบริเวณกลางลำธารมันรู้สึกเหนื่อยล้ามันจึงหันหลังกลับไปดูก็พบว่าเจ้าหนูจมน้ำตายเสียแล้วเจ้ากบจึงรีบว่ายน้ำต่อเพื่อให้ถึงฝั่งโดยเร็วที่สุดเพราะห่างปล่อยไว้แบบนี้ ไม่นานร่างของหนูจะยิ่งถ่วงให้มันจมลงไปด้วยแต่แล้วร่างของหนูกลับค่อยๆลอยขึ้นในขณะเดียวกันมีเหยี่ยวตัวใหญ่กำลังหาอาหารมันเห็นร่างของหนูลอยขึ้นมาเหนือน้ำจึงบินโฉบร่างของหนูลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อเป็นอาหารเย็นในขณะเดียวกันร่างของเจ้ากบก็พลอยติดแหไปด้วยเพราะทั้งคู่ใช้เชือกผูกติดกันไว้ ทำให้มันถูกเหยี่ยวจับกินเป็นอาหารไปด้วยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความดื้อรั้นและการไม่คำนึงถึงความสามารถหรือข้อจํำกัดของตนเองรวมถึงการยอมทําตามความต้องการของผู้อื่นโดยไม่พิจารณาผลกระทบอาจน,นำไปสู่ความเดือดร้อนและอันตรายทั้งต่อตนเองและผู้อื่น